สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่ะวันนี้พามาเบิ่งมาชมทีมงานเสี่ยเหล็กครับ โอ้ สายล้อครับเมกาสองร้อยสิบ เสียทิว อ่ะ ร้อยเจ็ดห้าครับ สมอเงิน ผู้ว่าแจ็ค อยู่กับคุณครูพี่ซี่สองร้อยครับ ทีมงานเสี่ยเหล็กจัดให้ครับบุดี โชเฟอร์เป็นเสี่ยเหล็กเองครับ เสี่ยเหล็กจัดเองเลย บุตรสาครับโอ้เลิกอยู่ตัวนี่ ประมาณสามเมตรครับความลึก อ่าดินเหนียวพี่น้องดินเหนียว เอาไปเฮ็ดถนนครับถนนเที่ยวหนทางเที่ยวลงมา ขนเข่าขนน้ำย่ำเฮาเกี่ยวเข่านะครับเพราะว่าช่วงนั้นมันได้ลุยน้ำลงมาเกี่ยว เพิ่นก็เลย มาถมหนทางขยายหนทางลงมา จังสิ ลงมาง่ายๆนะครับ อ่ารถดำแลนสองคันพี่น้องมื้อนี้ โอ้มารอคักแต่เพิ่นนี่ บ่อแคบครับ สองร้อยสิบ อ่ะ อยาก แลนยากจังน้อยครับมันเป็นคลองรถเกี่ยวนะครับ รอๆกันเลยพี่น้อง น้ำโอ้ใสดีอยู่พี่น้องนี่ขยาย อันนี้เป็นบ่อเก่าครับขยายต่อออกมา ดินเหนียวครับเนี่ยบ่มีพังพี่น้องดินจังสี่ โอ้น่าจะเล่นมวนเนาะครับพี่น้อง สงกรานต์ปีนี้ คือสิมวนกันสุขุสุคนเนาะพี่น้อง อ่ามื้อนี้ก็ หลังสงกรานต์ครับคลิปแรกแหกหมานผมก็ได้ อยู่กับทีมงานเสี่ยเหล็ก ฝนก็เริ่มตั้งเข้ามาพี่น้องคุณ แหล่ๆเมื่อคืนก็โปรยปลายมานิดหน่อยครับ บ่ถือว่าแห้ง เบิ่งมื้อนี้เป็นจังไดพี่น้องยามเว้นก็ฮ้อนขึ้น ฮ้อนจนบ่มีหม่องสิอยู่แล้วพี่น้องมันฮ้อนคักหลาย ผมว่าบ่แน่ครับมื้อแลงนี่ตกแท้ๆ พอกันคือเก่าพี่น้องทางช่อง YouTube สมบัติ ดั้มซิ่งครับ โอ้ จัดเต็มกองพี่น้องจัดเต็มกอง ดินเหนียวนี่หนักเด้พี่น้องดินเหนียว อ่ามันมีน้ำมี นี่นะครับดินเปียกมันอยากหนักอยู่ โอ้จัดเต็มพี่น้องจัดเต็ม โอ้ เอาไป เออ เออ โอ้โห สับสองเลยบ่เดี๋ยวนี้โอ้ คักแข็งเหรอ เดี๋ยวพี่น้องตามไปเบิ้งพี่น้องตามไปเบิ้ง แล่นประมาณร้อยกว่าเมตรครับ เอาไปถมเฮ็ดถนนนะครับขยายถนนลงมา เออ จูดเมื่อวานครับนี่จูดเฟี้ยง น่าจะบ่เป็นหยังหรอกตี้นะครับช่วงนี้ใกล้มือเพิ่นสิ ฮอดมือนัดแล้ว หนึ่งพฤษภา โอ้ควนไฟพี่น้องควนไฟ ไงกุ๊บเลย สมอ ร้อยเจ็ดห้าครับ อืม ไงคุบเลยพี่น้อง เทมาทางนี้บัด เพิ่นสิปลูกเถียงเถียงหน้าหมองนี่บ่ เอ้ย โอ้ ของป๋าโกครับ ป๋าโกเกษตรฟาร์ม หมองนี้สิ เฮ็ดเถียงหน้าบ่ป๋า เออป๋าโกว่าสิเฮ็ดเถียงหน้าไว้นี่ว่าซั่นนะครับเพิ่นเอาสุดนี่ครับนี่ เพิ่นเฮ็ดหนทางลงมานะครับต่อจากของเดิมลงมา อ่าหมองนี้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นเถียงหน้าไว้ถ้า นอนฟังเพลง <laughs> หน้าป๋าโกครับ โอ้ฝนก็แหล่มาแล้วพี่น้องรอดบ่นี่ฝนสิมานำหรอ เร็วเด้อนี่ดินเหนียวนี่มือลอยลายลอยลายดีคักๆเลยนี่ อืม อืม ไงครับ อ่ะยันมาครับ นี่เบิ่งป๋าโกแสดงฝีมือการเกตดิน งามบ่งามก็สร้างแล้วว่าของเจ้าของว่าซั่น <laughs> ยันมา อี เอฟ สี่ห้าสาม ที แอล เอ็กซ์ ตัวแรกๆของยันมานะครับ อ่ะแต่งฝาแต่งแต่ง บโก้ก็ได้ดอกหน้าเจ้าของดอก ดินเหนียวครับบ่มีพังพี่น้อง ฝนตกมากกับบ่พังดอกดินเหนียว แดดฮ้อนโอ้ย ขนาดฝนก็สิตกแดดก็ฮ้อนครึ้มมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้ว่างงานพี่น้องผมก็ได้ นะครับ ก็เลย แวะเข้ามา ชมทีมงานเสี่ยเหล็กนะครับมื้อนี้เฮ็ดถนนพี่น้องถมถนน กับ สิเฮ็ด หม่องยกเถียงนานะครับ ของป๋าโกเกษตรฟาร์ม บ้านหนองกุงภูเงินเสรภูมิเฮานี่ล่ะพี่น้อง ว่าสิไถนา หุดกะเฟี้ยงหลายโพดพี่น้อง เวียนไว้หันละผมก็ได้มืออื้อมือแรงผมจังสิออกไปจูดครับ หรือฝนสิห้ำสะก้อนบุนี่มันแหล่มาแล้วได้จูดบ่วู้ผมก็ได้ บ่จูดก็บ่ได้พี่น้องมันเฟื่องมันหนาแห้ง เอาป๋า จัด เออ เพิ่นสุดเอาสุดแค่นี้ครับ มองนี้เพิ่นก็สิ เฮ็ดเป็นบริเวณยกเถียงนานะครับ หน้าเรามีสองแถวพี่น้อง คู่กัน แต่ว่าไฮลางนั่นเพิ่นสิมาโละคันแท้ออกให้มันเป็นไฮใหญ่ไฮเดียวครับ ปกติมันสิเป็นเนื้อที่มันสิสี่ไร่นะครับเพิ่นสิเฮ็ดเป็นไฮเดียวโอ้ไฮบักใหญ่พี่น้องไฮบักใหญ่ก็ไฮละสี่ไร่พู้นแหล้วนี่ ฝนสิห้ามก่อนฝนสิห้ามก่อน <laughs> ดินเหนียวพร้อมได้นี่ ขันฝนมาเนี่ยโอ้งานเขาพี่น้องดินเหนียวนี่ มื่นรวยลายรวยลายพูดแล้วครับถือฝน เอาเทไปจังได ดำ อ่ะปิดท้ายด้วยเมกาครับสองร้อยสิบ เสียเที่ยวครับ พอกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝนก็แลมาแล้ว นะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมครับ ขอให้มีความสุขสุขทุกคนพี่น้อง สวัสดีครับ